เห็นไหมน้องเป็นไปตามที่พี่คาดไหมเดี๋ยวจะคุยกับคุณวิสุทธิ์
อืม
อ่ะพี่คิดแล้วมันคือควรไปมองภาพเหมือนแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลไม่ใช่คือสสพรรคร่วมรัฐบาลสองร้อยหกสิบคนโดยประมาณ มันไม่เหมือนกับที่เคยเป็นมาที่คุณทักษิณจะไปดินเนอร์พี่เดาแล้วว่าจะต้องเป็นการคงเป็นความประสงค์คุณทักษิณตอนนี้เนี่ยติดเวทีนะ
อืม
ชอบขึ้นเวที
ไม่ชอบไปรายการต่างๆ แต่ว่าชอบเป็นลักษณะเวที
ไม่ใช่ไม่ชอบไปไม่เคยไปเลยแต่ลักษณะคือ
ค่ะ
คือมันคงอัดอั้นน่ะ ไออยากจะขึ้นไปพูด อ่าล่าสุดยืนยันเดี๋ยวจะคุยกับคุณวิสุทธิ์ชัยณรุณประธานสสพรรคเพื่อไทย ว่าไม่ใช่แกนนำพรรคร่วมแต่เป็นสสพรรคร่วม
สสของพรรคฝั่งรัฐบาลทั้งหมดค่ะ
นั่นสองร้อยกว่าคนจะไปดินเนอร์กันยังไงนั่งคุยกันเห็นหน้าเหรอ
อืม
เพราะฉะนั้นตามที่พี่คาดไหม
คือมันจะต่างจากการทานข้าวของแกนนำพรรคร่วม คือที่ผ่านมาเวลาพรรคร่วมทานข้าวกันจะเป็นแกนนำใช่ไหมคะเฉพาะแกนนำของแต่ละพรรคที่มา
อืม นี่
แต่คราวนี้คือสส ของฝั่งรัฐบาลทั้งหมดเลย
บอกซิคุณวิสุทธิ์มีเวทีไหม มีไหม
อืม มี
นั่น
ขึ้นเวที
เดานี่ถูกเห็นไหม
อืม ที่จะกิน
พี่เดาใจคุณทักษิณนะ
ค่ะที่จะ
ตอนนี้แกติดชอบขึ้นไปนั่งพูดหรือยืนพูด
ที่จะกินข้าวกันเนี่ยที่โรงแรม The Westin Grand สุขุมวิทกรุงเทพค่ะ ก็คุณทักษิณจะขึ้นเวทีแสดงวิสัยทัศน์ด้วย
นั่นเห็นไหม
ค่ะ
เอาบอกว่าทักษิณแสดงวิสัยทัศน์ให้สสรัฐบาลฟังสักก็จบ
อืม
ถูกไหม เออนี่ไง
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสมาชิกของฝั่งรัฐบาลไม่ได้นัดรวมตัวกันมา สอง ปีกว่าแล้วค่ะคุณวิสุทธิ์บอกก็เลยเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้มาเจอกัน
อืม อ่ะเดี๋ยวตามกันดูต่อ อันนี้แจ้งท่านผู้ชมก่อน เอานี่ อะไรอีกวะเนี่ย อ๋อ
จะมีถ่ายทอดสดไหม คุณผู้ชมถาม
อ่ะเดี๋ยวมีเดี๋ยวนี้คุณทักษิณก็เปิดเพจแล้ว เปิดโซเชียลส่วนตัวอ่ะเดี๋ยวมีถ่ายทอดผ่านทักษิณชินวัตร
อ่าอ่า อืมแกชอบอัดคลิปล่วงหน้า
ไม่อัดคลิปเลยหลังสุดที่ไปบรรยายที่เอ็มคอตอะ
ไลฟ์เลย
ไลฟ์ตัวเองเลย
ค่ะ
ตอนนี้ติด เพียงเอามาดูดูผ่านไลฟ์ของคุณทักษิณอยู่เลย ติด
ค่ะ
ติดอยากขึ้นเวที วิสัยทัศน์มันอยากจะระบาย อ่ะ เดี๋ยวอันนี้เดาเลยเห็นไหมเป๊ะเลยไหม
เป๊ะเลยว่าไม่ใช่เฉพาะแกนนำนะคะ แต่เป็นสสฝั่งรัฐบาลทั้งหมดเลยคุณวิสุทธิ์บอก
อ่ะ <coughs> ไหน ทักษิณสั่งการสสรัฐบาล อืมอ่ะเดี๋ยวคุณวิสุทธิ์เขาด่านะ
เพราะคุณวิสุทธิ์ยืนยันว่าไม่ใช่การครอบงำค่ะ เป็นการไปทานข้าว แล้วก็เหมือนกับได้เอาประสบการณ์ของคุณทักษิณเนี่ยเอามาแชร์
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นการครอบงำคือต้องสั่งให้รัฐบาลทำนู่นทำนี่
อ่า
ให้พรรคทำนู่นทำนี่
น้องไบร์ทไม่อยู่พี่ยังวิเคราะห์กลับไปเลยว่า อ่าก่อนหน้านะ คือ อะไรนะ คุณทักษิณแกสั่งมาตั้งแต่แก พักการลงโทษแล้วไปขึ้นเวทีครั้งแรกที่เนชั่นจำได้ไหม
ค่ะ
ถ้ามองว่าแกสั่งอ่ะที่แสดงวิสัยทัศน์
อืม
มีอะไรสำเร็จสักอันไหม อ่าถ้าเกี่ยวกับนโยบายนะ เอ เอ็ม ซี เสร็จหรือยัง
ยัง
เอ่ออะไรอีกนะ เอ่อ มีตั้งหลายเรื่องอ่ะ
อืม
อันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะ แต่กำลังหมายความว่า ถ้าสั่งให้ทำก็ต้องทำป่านนี้เรื่องหยุมหยิมขนาดห้องสูบบุหรี่ในสนามบินยังไม่ทำเลย ฮะ เรื่องง่ายมากเลย
อืม
อืม ชอบขึ้นเวทีแสดงวิสัยทัศน์ว่าตัวเองเก่ง
คุณผู้ชมบอกว่า ฮุนเซนติดโซเชียล คุณทักษิณติดเวที
ไวเหลือเกินนะท่านผู้ชมผมนี่
อืม
ฮะ ฮุนเซนจะแชร์ทักษิณจะโชว์นั่น แล้วทำไมไปจับคู่เขาอย่างนี้ สรวงศ์เทียนทองเลขาธิการเพื่อไทยมักบอกนะว่าสื่อเราอย่าไปไปกระบอกเสียง
เราอย่าไปเป็นกระบอกเสียงให้กัมพูชาค่ะ เหมือนที่คุณภูมิธรรมบอกอะว่าเขาพูดอะไรแล้วเราเชื่อเขาเหรอ
อ่าไม่ได้เชื่อแต่ชอบที่จะฟัง นึกออกใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ไม่ได้เชื่อ และถ้าเขาสื่อสารอะไรยังไง คือผมก็เข้าใจพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะ คือประเทศนี้เนี่ยเขาใช้วิธีการผู้นำเขาหรือพ่อผู้นำเขาเนี่ย นึกอยากจะโพสอะไรก็โพส
อืม
ถูกไหม
แล้วเขาไม่ถูกอะไรเขาก็แค่ลบทิ้ง
แต่ของเราต้องรอบคอบรัดกุม
และเอาให้มันถูกต้องที่สุด ผิดพลาดน้อยที่สุด
คือมันระหว่างประเทศ ความน่าเชื่อถือเนี่ยมันคนละชั้น
อืม
เอาผมพูดอย่างนี้ได้ใช่ไหมท่านพลเอกณัฐพล
ค่ะ
คือต้องรัดกุม
ค่ะ
อันนี้มุมหนึ่ง
ไม่งั้นเราเสียความน่าเชื่อถือ
แต่รัดกุมก็ไม่ควรจะช้านะท่านรัฐมนตรี คือรัดกุมมันก็เร็วได้นี่ถูกไหม
เออ ค่ะ
เอออย่างที่บอก มันก็ต้องบอกท่านผู้ชมและผู้ที่เกี่ยวข้องว่าการตอบโต้ก็คือการฟ้องประชาคมโลกนั่นแหละ รวมถึงถ้าจะให้มีผล ก็คือสหประชาชาติ ภาคีอนุสัญญาออตตาวานั่นแหละท่านผู้ชม ละเมิดชัดหลักฐานครบ นี่ หลังจากท้าทายกลับไป เริ่มออกมาโต้เมื่อเช้ากระทรวงต่างประเทศล่าสุดฮุนมาเน็ต ฮุนมาเน็ต กัมพูชาไม่ยอมถูกใส่ร้าย นี่เห็นไหม เดี๋ยว ไม่อยากจะมีแต่เรื่องกัมพูชาใจเย็นสักนิดหนึ่ง